เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆให้ท่านผู้ชมมาเลือกซื้อเลือกใช้กันนะครับ คันนี้เป็น Toyota Altis ครับ ปี 05 กับราคาถูกๆเพียง 35,000 บาทเท่านั้นเอง พร้อมใช้นะครับ เล่มเอกสารมีให้ครบเลย เครื่องดี แอร์เย็น ภาษี 66 ภายในยังสวยนะครับ ตามนี้เลยครับ สะอาดสะอ้าน เบาะหนังสภาพดี พวงมาลัยแต่งแผง control สวยงาม เบาะไม่ขาดทั้งหน้าทั้งหลังเลยครับ แผงประตูมีหลุดมีลอกบ้างครับ หนังหุ้มแผงประตูมีลอกบ้างตามรูปนี้นะครับ โดยรวมแล้วก็ยังโอเคครับ สมราคา ท่านใดสนใจไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ มีรถสวยๆถูกๆให้เลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับ ห้องเครื่องยังโอเคครับเดิมๆ ภายในสะอาด หน้าต่างเป็นมือหมุนครับ คันนี้เกียร์ธรรมดาหน้าต่างมือหมุนนะครับ 35,000 บาท เครื่องก็ตามนี้เลยครับ สนใจไปดูทดลองขับกันก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน ยังไงฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ